กับบุคลิกลักษณะภายในก็คือความดีนั่นเอง ยังไงก็อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ
อร่อยไหมพี่จี๊ดใหญ่
แล้วก็อยู่ในกรอบแล้วกันนะครับ
ฮะ
แต่นอกกรอบก็นอกนอกกรอบได้ทางความคิดยังไงก็ขอให้ขอบคุณภายในภายนอกนะครับ
มีฟันกินเหรอลูก อ่า
ไทยทีวีสีช่องสาม เสนอรายการ
จีอยากกินเชอรี่
ของฝากนักกอล์ฟ
ฟันไม่ค่อยจะมี
ท่านที่มีปัญหาในเรื่องการตี driver วันนี้มาดูโปรคนไทยแต่เก่งครับ โปรองสอนตี driver สอนอย่างไร เชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการของฝากนักกอล์ฟทุกท่านวันนี้พบกับผมโปรองนะครับ วันนี้
กินได้ป่ะเหรอลูก
จะมา
หืม
สอนเรื่องเกี่ยวกับ
ฟันก็ไม่ค่อยจะมี
มุมปะทะของ driver อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนถามผมว่าทำไม
พี่ใหญ่แก่แล้วหกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ย
วงสวิงเหล็กกับวงสวิงของไม้ต่างกันไหม โดยส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ต่างกันนะครับ
ไม่มีฟันแล้ว
แต่ ลักษณะการเข้าบอลต่างกันนะครับ
มีตอหน่อย
ซึ่ง การใช้การการที่เราตีเหล็กเนี่ย นะครับ การมุมปะทะเข้าลูกกอล์ฟเนี่ยจะเป็นมุม เข้าบอลอย่างนี้ บ้างนะครับ
ๆกัดเข้าไหมล่ะลูก
แล้วก็ กด divot ไปข้างหน้าพร้อมกับลูกอย่างนี้นะครับส่วนซึ่งแต่กับหัวไม้นะครับ หัวไม้ลูกมันจะอยู่บนทีเพราะฉะนั้น
กินด้านที่หมามีกัดให้สิ
มุมปะทะมันต้องผ่านพื้นก่อนแล้วค่อยเสยลูกบอลขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งนักกอล์ฟสมัครเล่นส่วนมากเนี่ยเวลาเขาตีหัวไม้เนี่ยถ้าตีเหมือนเหล็กเนี่ย
กัดเข้าด้วยเว้ย
นะครับ สิ่งที่ผิดก็คือเขาจะตีโดนแต่ทีป้างนะครับ ลูกกอล์ฟก็จะลอยขึ้นฟ้าก็ไม่เกิดระยะนะครับแต่เล่นกอล์ฟภาษากอล์ฟจะเรียกว่าลูกที่มันตีลอดลูกขึ้นไป
อ่ะ อิ่มแล้วเหรอพี่ ฮะเดี๋ยวไปกินต่อที่กรงนะเดี๋ยวเลอะโซฟาหมามี
นะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าปะทะมุมที่ถูกต้อง
โอเค โอเค
โดยการตี driver นะครับ
จี๊ดใหญ่เก่งจังเลย
เราควรจะวางเวลาเราปัก